จิตวิทยาลับทำให้แฟนคลั่งรัก โดยที่คุณไม่ต้องง้อ สิ่งที่คนฉลาดทำคืออะไรครับหนึ่งครับเขาสร้างความไม่แน่นอนครับจำไว้ครับ ความรักอย่าทำให้มันเป็นความแน่นอน อย่าโทรหาเขาตลอดเวลา อย่าแชทหาเขาตลอดเวลา อย่าตามจี้ตามจิกตามตื้อตามง้อตามขอตามขายตลอดเวลา ถ้าคุณมีห้าชั่วโมง ในชีวิตประจำวันที่มันเป็นเวลาว่าง คนธรรมดามักจะใช้ห้าชั่วโมงนี้ไล่ล่าความรักครับ แต่คนฉลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้ห้าชั่วโมงนี้ในการปรับลุกและพัฒนาตัวเองครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสมองของอีกฝ่ายจะกลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเขา มันจะรู้สึกว่าไม่แน่นอน เมื่อไม่แน่นอนนี่มันต้องทำอะไรครับ มันต้องยิ่งอยากดึงคุณเอาไว้ในชีวิต ถ้าสมองของอีกฝ่ายเขาเห็นว่าคุณว่างสำหรับเขาตลอดเวลา แสดงว่าสำหรับคุณเนี่ยเขาค่อยคุยเวลาไหนก็ได้ ความสำคัญของคุณจะถูกย้ายมาอยู่ที่ลำดับที่เจ็ดครับ เพราะสาเหตุเพราะคุณว่างตลอดเวลาครับ ลองคุณไม่ว่างดูสิคุณจะได้อยู่อันดับหนึ่งครับ สาเหตุเพราะคุณไม่เข้าใจวิธีการวางตัวในการมีความรักความสัมพันธ์ครับ คราวนี้เขาจะให้ความสำคัญกับอะไรครับ อันดับหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนอ่ะ อันดับสองอาจจะเป็นพ่อแม่ของเขา อันดับสามอาจเป็นงานครับนะเพราะงานเนี่ยช่วงนี้เจ้านายเร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณว่างสำหรับเขาตลอดเวลาเอาไว้ลำดับสุดท้าย สุดท้ายแล้วคุณไม่มีความสำคัญอะไรต่อชีวิตของเขาเลย เป็นเพราะคุณวางตัวไม่เป็นครับ เพราะคุณวางตัวไม่เป็นครับ คุณเลยโดนลดสถานะ ความรักมันเลยไม่แฮปปี้ คุณขาดทักษะที่สำคัญอันนี้ไปครับ และนี่เป็นทักษะสำคัญของการมีความรัก